สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาปลูกต้น ไผ่ฟิลิปปินส์นะคะ ซึ่งเราได้กิ่งมาแล้วก็ปักชำแบบควบแน่นนะคะ ได้2 เดือนแล้วค่ะ อันนี้ก็เพิ่งปลูกเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวนี้เราจะแกะให้ดูนะคะว่า ปักชำแบบนี้แล้วมันติดแล้วมันมีรากดีไหมนะคะ เอากิ่งพันธุ์มานะคะ กิ่งพันธุ์ก็กิ่งแก่สักหน่อย ไม่ต้องแก่มาก แกะให้ดูเลย2 เดือนแล้วค่ะ น่าจะติดแล้วเพราะเมื่อกี้แกะออกไปก็ติดแล้วตัวนั้นนะคะ นี่ค่ะ สังเกตยังไงก็คือว่ามันมียอดใหม่ออกแล้วค่ะ นะคะ ตัวนี้ก็ติด เห็นไหมคะ ตรงก้นกระถางมีรากแล้วค่ะ ทำได้ง่าย นี่นะคะ ข้างล่างมันจะเป็นดิน ขุยมะพร้าวนะคะขุยมะพร้าวธรรมดานะคะ ข้างบนก็จะทรายนะคะ จะเป็นทราย เพราะว่า ป้องกัน มันเน่าอะค่ะ เห็นไหมคะ รากมันค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะปลูกค่ะ ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ2 ต้นค่ะ เราจะแยกกระถางก็ได้ค่ะ เราจะปลูกเป็นแยกกระถาง นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเตรียมดิน ปลูกก่อนค่ะดินปลูกก็ดินธรรมดานะคะ ก้นกระถางก็ ใส่ฐานค่ะ ใส่ฐานสักก้อน2 ก้อนนะคะ ดินถุงก็ได้นะคะ ดิน1 ส่วนแล้วก็ขุยมะพร้าว หรือว่ามะพร้าวสับ1 ส่วนแล้วก็ปุ๋ยหมักนะคะ ปุ๋ยหมัก ครึ่ง หนึ่งนะคะ ครึ่งส่วนนะคะ แล้วก็คลุกๆเข้ากันค่ะ หรือถ้าใครไม่มีปุ๋ยหมักก็ปุ๋ยคอกธรรมดาแต่อย่าใส่เยอะค่ะ นี่นะคะกะเอาเลย นี่เสร็จแล้วค่ะอันนี้ดินเขาเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว นะคะ ก็ปลูกลงไปเลยค่ะ เก่าใส่ลงไปด้วย ค่ะ นี่ค่ะ กดเบาๆนะคะ เบาๆเลย เราเอาขุยมะพร้าวนะคะ ขุยมะพร้าว คลุมตรง นี้นะคะ เพราะว่าหน้านี้หน้าหนาวแล้วมันดินอากาศมันจะแห้งนะคะ แล้วก็คลุมไว้หน่อยนะคะ แล้วก็เวลารดแล้ว ดินมันจะได้ไม่กระเด็นค่ะ ตัวนี้ก็เพิ่งปลูกไปนะคะ อย่าใส่ดินเยอะ อย่าให้ใส่ดินล้นนะคะ เพราะว่าเวลาเรารดมันจะกระชอก โรยๆสักหน่อย โรยรอบ นี่นะคะปลูกเรียบร้อยแล้วค่ะได้3ต้นนะคะแล้วทีนี้เราก็จะรดน้ำนะคะถ้ามีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ เรียบร้อย ทีนี้เราก็จะทำแบบควบแน่นเหมือนเดิมค่ะ ให้มันตั้งตัวก่อนนะคะก็คือเอาเข้าถุงค่ะเอาเข้าถุงเดิมนะคะ ประมาณ2อาทิตย์ก่อนนะคะ ที่เราชำไว้มันเดือนกว่านะคะที่มันออกรากประมาณนั้นนะไม่ใช่2เดือนเดือนกว่าเพราะว่า ประมาณ ธันวานะ นี่ค่ะเราก็ทำแบบนี้ก่อนแล้วก็ไปไว้ในที่ร่มค่ะ อบไว้ก่อนนะตัวนี้เดี๋ยวใส่ถุงแต่ตัวนี้จะไม่ใส่ถุงเพราะว่ามันใหญ่แล้วก็เอาไว้กระถางใหญ่แล้วก็เอาไว้ในที่ร่มเลยค่ะ อันนี้ถ้าใส่ถุงแบบนี้มันจะฟื้นตัวเร็วค่ะ เราจะเอาไว้สักประมาณ2อาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวกระถางนี้เอาไว้ เอาตรงนี้ลอง แล้วก็จะเอาใส่ถุงนะคะ ทำแบบควบแน่น ให้มันฟื้นตัวดีๆก่อนแล้วค่อยเอาออกมาเหมือนกัน นี่ค่ะ ค่ะนี่นะคะเรียบร้อยแล้วค่ะการ ปลูกต้นไผ่ฟิลิปปินส์นะคะเป็นไม้ประดับนะคะประดับ สวนหรือประดับตรงบริเวณบ้านเป็นไม้สวยงามนะคะปลูกง่ายๆวิธีปลูก2แบบก็คือปลูก แบบควบแน่นแล้วก็ปลูกใส่กระถางธรรมดาแต่ว่าเอาไว้ในที่ร่มนะคะแบบนี้ เราจะไม่ต้องรดน้ำค่ะเดี๋ยวจะเอาไว้สักประมาณ2อาทิตย์นะคะแต่อันนี้ถ้ามันแห้งเราก็ต้องได้รดค่ะ ลองทำดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ ค่ะนี่นะคะเรียบร้อยแล้วค่ะการ ปลูกต้นไผ่ฟิลิปปินส์นะคะเป็นไม้ประดับนะคะประดับ สวนหรือประดับ ตรงบริเวณบ้านเป็นไม้สวยงามนะคะปลูกง่ายๆวิธีปลูก2แบบก็คือปลูก แบบควบแน่นแล้วก็ปลูกใส่กระถางธรรมดาแต่ว่าเอาไว้ในที่ร่มนะคะแบบนี้เราจะไม่ต้องรดน้ำค่ะเดี๋ยวจะเอาไว้สักประมาณ2อาทิตย์นะคะแต่อันนี้ถ้ามันแห้งเราก็ต้องได้รดค่ะ ลองทำดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ